สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบรรยายหัวข้อเกี่ยวกับเครื่อง spray dryer ที่สำคัญมากๆเลย ที่ก่อนจะตัดสินใจซื้อเครื่อง spray dryer เนี่ยต้องทราบนะครับสำคัญมากๆนะครับ ข้อที่1นะครับ What is percent yield? อะไรคือ percent yield นะครับ ข้อที่ 2 Why is percent yield important? Percent yield สำคัญยังไงนะครับ ข้อที่ 3 How can we know percent yield? เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ percent yield ของเครื่อง spray dryer ได้อย่างไรนะครับ ไปข้อที่ 1 กันเลยนะครับ What is percent yield? ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเรามีเครื่อง spray dryer ทั้งหมดเนี่ยสองเครื่องด้วยกันนะครับ เครื่องที่ 1 และเครื่องที่ 2 นะครับ โดยวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำเป็นผงแห้งเนี่ยก็คือนมนะครับจำนวน 100 กิโล สมมติว่า 100 กิโลนมเนี่ยเข้าเครื่อง spray dry เครื่องที่ 1 ออกมาได้ผง 10 กิโลกรัม อันนี้ทดลองจริงแล้วได้ออกมาเป็นอย่างนี้สมมตินะครับ เครื่องที่ 2 ใช้นม 100 กิโลกรัมเหมือนกัน แต่ปรากฏออกมาได้ผงแค่ 3 กิโล อ้าว ทำไมเครื่อง spray dry เหมือนกัน เครื่องหนึ่งได้ 10 กิโล เครื่องหนึ่งได้ผง 3 กิโลล่ะ เออ นั่นสินะครับ นี่แหละครับที่เรียกว่า นี่แหละครับที่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ยิวนะครับก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนนะครับว่าของเหลวของเราเนี่ยหรือว่านมแล้วกันนะครับ ของเหลวของเราหรือว่านมเนี่ยมีของแข็งหรือว่าเปอร์เซ็นต์ solid content เท่าไหร่นะครับ ถึงจะคำนวณค่า yield ได้นะครับ ของเหลวหรือนมเนี่ยประกอบไปด้วย 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือน้ำเปล่านั่นเองนะครับ 2 ก็คือของแข็งก็อย่างเช่นอะไร พวกโปรตีน พวกวิตามินอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย ของแข็งตรงเนี้ยสามารถเปลี่ยนเป็นผงได้ แต่น้ำเนี่ยต้องระเหยทิ้งออกไปนะครับ โดยการที่เราจะรู้ว่าเปอร์เซ็นต์ solid content หรือเปอร์เซ็นต์ของแข็งเนี่ยที่อยู่ในของเหลวของเราเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเช็คได้โดยใช้เครื่องที่เรียกว่า moisture analyzer นะครับ หรือเครื่องวัด Brix หรือเรียกว่า refractometer นั่นเองนะครับ สมมติว่าเรา analyze มาแล้วด้วยเครื่องนะครับ นม 100 กิโล ได้ค่าออกมาเปอร์เซ็นต์ solid content 10%นะครับ นั่นหมายความว่าในนม 100 กิโล มีเนื้อนะครับที่ทำเป็นผงได้เนี่ยอยู่ 10 กิโล มีน้ำนะครับเปล่านะครับ เป็นส่วนประกอบก็คือ 90 กิโลนะครับ นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเหมือนเดิมนะครับ100 กิโลนมเปอร์เซ็นต์ solid content 10 วัดมาแล้ว เข้าเครื่องที่ 1 ได้ผง 10 กิโลเป๊ะนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเปอร์เซ็นต์ค่า yield เนี่ยอยู่ที่ 100% เพราะว่ามีสิ่งที่เป็นของแข็งได้ 10 กิโล แล้วได้ผงออกมา 10 กิโลเป๊ะ แปลว่าค่า yield เนี่ย 100% นะครับ เครื่องที่2นะครับ100 กิโล solid content เท่ากัน ได้ผงออกมา 3 กิโล แปลว่าอะไร ควรจะได้ 10 แต่ได้แค่ 3 แปลว่าได้ค่า yield แค่ 30% นะครับ คราวนี้เรามาดูกัน แล้วมันสำคัญยังไงล่ะนะครับสำคัญก็คืออย่างเช่นท่านเปรียบเทียบราคาเรื่องของราคาเครื่อง spray dryer สองที่นะครับ รุ่นเดียวกันนะฮะกำลังการผลิตเท่ากันนะครับ ตามที่เขียนในหนังสือ เครื่องที่1เนี่ยเขียนว่า 4 ล้านบาท เครื่องที่ 2 เสนอมา 3 ล้านบาท ถ้าท่านไม่รู้เรื่องค่ายิวเลย ท่านเห็นว่ามันก็ได้ผงเหมือนกันแหละนะครับ ท่านจะเลือกซื้ออันไหนครับ ท่านก็ต้องเลือกซื้อ 3 ล้านถูกต้องไหมเพราะมันถูกกว่า แต่นะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูเรื่องของไม่ใช่แค่ราคา เราต้องดูเรื่องของคุณภาพด้วยนะครับ เรามาดูการเปรียบเทียบโดยการใช้วิธีเขาเรียกว่า price per quality นะครับ เครื่องที่ 1 4 ล้าน จับมาหาร 100% ค่า yield นะครับ เท่ากับ 40,000 บาท per quality ต่อคุณภาพนะครับ เครื่องที่2นะครับราคา 3 ล้านบาทนะครับ ถูกกว่า 4 ล้าน แต่พอหารเปอร์เซ็นต์ yield ซึ่งเป็น 30%เนี่ย กลายเป็นว่าเป็น 100,000 บาทต่อ quality คราวนี้ 40,000 กับ 100,000 ใครถูกกว่ากันครับ 40,000 นะครับกลายเป็นเครื่องที่ดูราคาแพงกว่า กลายเป็นเมื่อหารคุณภาพแล้วเนี่ย มันกลับกลายเป็นถูกกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเน้นเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคราวนี้นะครับเราจะมาดูตัวอย่างจริงกันนะครับ บางท่านอาจจะมองเห็นว่าแต่ว่ามันก็ต่างกันไม่มากเนาะนะครับ ค่ายิวไม่ต่างกันไม่มากเนี่ย เรามาดูกันว่ามันจะส่งผลต่อรายได้ของท่านเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ สมมตินะครับ เครื่องที่ 1 ค่ายิว 76% นะครับ เครื่องที่ 1 เครื่องที่ 2 ค่ายิว 98% เอ๊ะ มันก็ต่างกันเท่าไหร่ล่ะ 22% นะครับ ก็ดูไม่มากนะครับ เครื่องที่1เนี่ยได้ผง 7 กิโลกรัมต่อชั่วโมง เครื่องที่ 2 ได้ผง 9 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ก็ต่างกันแค่ 2 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ก็ดูไม่มากอีกนะครับนะเครื่องที่ 1 สมมุติราคา3 ล้าน 5 เครื่องที่ 2 ราคา 7 ล้าน ฉันก็ต้องเลือก3 ล้าน 5นี่ต่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะ ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่มาดูกันนะครับ ลองมาดูกันนะครับ สมมุติว่าวัตถุดิบคือน้ำหญ้าหวานสกัดนะครับเอาแบบสกัดเลยนะผลิตภัณฑ์เป็นผงหญ้าหวานสกัดนะครับราคากิโลกรัมละ 20,000 บาทนะครับเครื่อง spray dry เนี่ยใช้รุ่นระเหยน้ำ50 ลิตรต่อชั่วโมง นะครับ เรามาเทียบกันดูนะครับว่าค่ายิวที่ต่างกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับรายได้ที่ต่างกันที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไง เครื่องที่1นะครับเรามาดูผลิตจริงเลยนะได้ผง7กิโลกรัมต่อชั่วโมง นะครับ8ชั่วโมง ต่อวันผลิต นะครับผลิต26วันต่อเดือนผลิต12เดือนต่อปีราคาผง 20,000 บาทต่อกิโลกรัมนะครับได้ ผลผลิตที่เป็นมูลค่าออกมานะครับประมาณ300ล้านกว่าๆนะครับ เรามาดูนะครับ เครื่องที่2นะครับ ได้9กิโลกรัมต่อชั่วโมงผลิต8ชั่วโมงต่อวัน26วันต่อเดือน12เดือนต่อปี 20,000 บาทต่อกิโลกรัมผงเหมือนกัน รายได้ที่ท่านจะได้มูลค่าผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือ400ล้านกว่าบาท นะครับ ราคาเครื่องต่างกัน 3.5 ล้าน ค่ายิวต่างกันแค่ 22% แต่รายได้ที่เพิ่มขึ้นจากค่ายิวที่แตกต่างกัน400ล้านลบ300ล้าน ประมาณ100ล้านบาท ที่ท่านได้เพิ่มขึ้นจากค่ายิวเนี้ยแค่ 22% นะครับ ทำไมล่ะทำไมตัวเลขมันออกมาอย่างนี้ท่านสามารถใช้เครื่องคิดเลขคิดตามได้เลยนะครับว่ามันออกมาแบบนี้เท่านี้จริงๆนะครับ ทำไมล่ะทำไมมันต่างกันตั้ง100ล้านบาทขนาดนี้มันเป็นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการสูญเสียเนี่ยเกิดขึ้นทุกวินาทีแล้วเวลาท่านผลิตท่านผลิต ทั้งปีนะครับทั้งวันทั้งปีทั้งเดือน ฉะนั้นเนี่ยลอสที่หายไปเนี่ย มันตีเป็นมูลค่าแล้วเยอะมาก นะครับ โดยถ้าเกิดว่าวัตถุดิบของท่านยิ่งมีราคาแพงแล้วเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับท่านดูสิว่าราคาเครื่องเนี่ยต่างกันแค่3.5 ล้าน แต่ผลผลิตที่ต่างกันคือ100ล้านนะครับสรุปก็คือ เครื่องที่2นะครับถึงแม้เนี่ยจะแพงกว่าก็จริง แต่ค่าเปอร์เซ็นต์ยิวสูงกว่าในระยะยาวเนี่ยคุ้มกว่ามากนะครับฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ยิวเนี่ยถึงสำคัญมากๆเลย นะครับ แล้วเรา จะรู้เปอร์เซ็นต์ค่ายิวได้ยังไงล่ะนะครับง่ายมากนะครับ ข้อที่1เลยนะครับ ทดลองเครื่องจริงนะครับเอาวัตถุดิบของท่านเนี่ยแหละที่ต้องการทำ spray dry ทำเป็นผงเนี่ย ไปทดลองจริงที่เครื่องจริงแล้วท่านคำนวณเองออกมาได้เลยนะครับว่าเครื่องนั้นเนี่ยมีค่ายิวเท่าไหร่ นะครับ หรืออย่างน้อยๆถ้าทดลองเครื่องจริง ไม่ได้จริงๆ อย่างน้อยๆเนี่ยในใบเสนอราคาต้องมีการเขียนรับรองค่ายิวถ้าไม่มีการเขียนรับรองค่ายิวและท่านไม่ได้ทดสอบเครื่องจริงด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ท่านอาจจะได้เครื่อง spray dry ที่ทำผงได้นะ แต่ อาจจะได้ผง ค่ายิวแค่ 30% หรือ 1% หรือ น้อยมากๆนะครับ แล้วมันจะเกิดการเสียหาย หลายเขาเรียกว่ามากมายเลยจากการที่ไม่มีการดูเรื่องของค่ายิวนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมค่ายิวจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจะต้อง ดูให้ดีนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเครื่องสเปรย์ดราย นะครับ ก็ขออนุญาตจบการบรรยายเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ